กับเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำนะคะที่ได้มีการชงกันมาเป็นที่เรียบร้อยขึ้นต่ำสุดเนี่ย2 บาทนะคะแล้วก็สูงสุดเนี่ยอยู่ที่18 บาทหมายถึงเพิ่มนะคะซึ่งก็เลยทำให้บางส่วนออกมาค่อนแคะว่าว้ายอุ๊ย ไหนบอกว่ามีเศรษฐาแล้วเป็นเศรษฐีไงขึ้นค่าแรงแค่นี้นี่จะไปพอยาไส้อะไรได้อะไรทำนองประมาณนี้เนี่ยนะคะซึ่งวันนี้เองนายกเศรษฐาก็ฮับบ่ได้เด้อถึงกับกร้าวเลยนะคะว่าโอ๊ย ขึ้น2 บาทเนี่ยซื้อไข่ยังไม่ได้เลยเข้าครม.เนี่ยไม่เห็นด้วยแน่นอน มาดูกันนะคะทุกคนคือวันนี้เมื่อเช้าเลยจ้ะ นายกเนี่ยไปตรวจราชการที่การนะคะการนะจ๊ะเอ้ยกาญจนบุรีนะคะมีใครบ้างก็อย่าไปอ่านเลยเพราะว่ามันจะยาวยืดเกินไปทักทายอะไรบ้างก็ข้ามๆกันไปก็แล้วกันนะคะไปดูตรงนี้เลยที่นายกบอกว่า มีเรื่องที่ทำให้ผมเนี่ยไม่สบายใจคือเรื่องค่าแรงขั้นต่ำเชื่อว่าพี่น้องหลายคนเป็นห่วงอยู่ตรงนี้โดยความเห็นส่วนตัวและถือเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลนี้ในเรื่องค่าแรงขั้นต่ำจะต้องถูกยกระดับขึ้นมาเรายอมรับไม่ได้ ฮับบอได้อันนี้นายกไม่ได้กล่าว นายกแค่บอกว่าเรายอมรับไม่ได้นะ ที่มีการประกาศกันเมื่อวันที่8ก็คือเมื่อวานนี้ เดี๋ยวคงจะต้องมีการพูดคุยกันในเวทีที่เหมาะสม โดยใช้เหตุผลคุยกันตรงนี้เป็นเรื่องที่เรายอมรับไม่ได้และต้องแก้ไขกันต่อไป จากนั้นค่ะ 11 โมงนายกก็ให้สัมภาษณ์คืออันนี้ที่พูดกับพี่น้องประชาชนที่ไปตรวจราชการด้วยนะคะทีนี้ให้สัมภาษณ์เนี่ยก็ถูกถามแหละถึงกรณีที่คณะกรรมการไตรภาคีเนี่ยมีมติปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทั่วประเทศ2 บาทไปจนถึง16 บาทว่า ค่าแรงขั้นต่ำของเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นมานานมากแต่ขึ้นมาน้อยมาก ขณะที่ค่าครองชีพสูงขึ้นทุกวันรัฐบาลพยายามทำหลายวิธีที่จะลดค่าใช้จ่ายทั้งค่าไฟฟ้าค่าน้ำมันพักหนี้เกษตรกรและอีกหลายอย่างเพื่อช่วยบรรเทา รวมไปถึงการแก้ไขหนี้นอกระบบและในระบบขณะที่เรื่องของการเพิ่มรายได้ก็สำคัญ โดยประชาชนหลายสิบล้านคนต้องพึ่งค่าแรงขั้นต่ำบางจังหวัดเนี่ยขึ้นแค่7 บาทถึง12 บาทซึ่งน้อยเกินไปนะทั้งที่รัฐบาลเนี่ยพยายามจะยกระดับให้ประเทศไทยมีอุตสาหกรรมไฮเทค ผมนี่เดินทางไปต่างประเทศเพื่อที่จะดึงบริษัทใหญ่มาลงทุนไปเปิดตลาดค้าขายใหม่ในต่างประเทศสิ่งเหล่านี้เนี่ยรัฐบาลพยายามทำอย่างเต็มที่ต้องขอวิงวอนและขออ้อนวอนว่า พี่น้องแรงงานคือผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเมื่อมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นการขึ้นค่าแรงผู้ประกอบการต้องพยายามทำไม่ใช่มากดค่าจ้างสิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยนายจ้างได้ประโยชน์นะทั้งการลดค่าไฟค่าน้ำมันแล้วก็อีกหลายอย่างวันนี้จะยอมให้แรงงานประชาชนคนไทยต่ำติดดินแบบนี้หรือ ประเทศที่ใกล้เคียงกับไทยเช่นสิงคโปร์หรือเกาหลีเนี่ยค่าแรงต่อวันเขา 1,000 บาทเราจะยอมให้พี่น้องประชาชนของเราเป็นพลเมืองชั้น2ชั้น3ของโลกหรือ ในเมื่อค่าแรงขั้นต่ำติดดินขนาดนี้ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าในเรื่องค่าแรงนี่จะมีโอกาสทบทวนใหม่ไหมคะนายกบอกว่าต้องขอทบทวนใหม่ เดี๋ยวจะต้องไปพิจารณาดูถึงแนวทางความเหมาะสมเพราะเพิ่งทราบข่าวเรื่องนี้แต่คงไม่ใช่การสั่งการแต่เป็นการพูดคุยร่วมกันถึงภาพรวมเศรษฐกิจพอพ้นจากวันหยุดเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการเรียกคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องเชื่อว่าเรื่องนี้ทุกคนมีความกังวลหมดขอให้คิดถึงใจเขาใจเรานะ ก็เลยถามย้ำว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยปรับขึ้นแค่2 บาทเองค่ะท่านนายก นายกบอกเลยนะคะว่า เดี๋ยวจะพิจารณาใหม่นะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้คุยกับนายกมาเลเซียถึงการพัฒนาพื้นที่เป็นการสร้างความมั่นใจให้ผู้ประกอบการแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงขึ้นแค่2 บาท 3 บาทนะผมนี่ไม่สบายใจอยากใช้เวทีนี้สื่อสารไปถึงและขอความเป็นธรรมให้กับพี่น้องแรงงานไม่อย่างนั้นเนี่ย เอาอีกแล้วนะคะไทยรัฐเนี่ยมีความ refresh แล้วก็ จะหาเจอไหมก้อนอยู่ตรงไหนก้อนบรรทัดไหนก้อน อ่ะ นี่ไงอ่ะ ไม่สบายใจ ขอความเป็นธรรมให้พี่น้องแรงงานไม่อย่างนั้นจะติดกับรายได้ต่ำต้องคุยกับไตรภาคีและในครม.ก็เลยถามว่าการปรับขึ้นค่าแรงที่เป็นธรรมเนี่ยควรจะอยู่ที่ตัวเลขเท่าไหร่ นายกเศรษฐาบอกว่าต้องขึ้นไปสูงกว่านี้โดยจะต้องฟังเหตุผลของเขาเหมือนกันอย่างที่บอก3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยขึ้น 2-3 บาทซื้อไข่ลูกนึงยังไม่ได้เลยก็เลยถามว่าหากมีการปรับเพิ่มขึ้นจำนวนมากอาจจะมีปัญหาเรื่องการย้ายฐานผลิตออกจากประเทศไทยไหมล่ะคะ นายกอุ้ย ไม่มีหรอกครับอันเนี้ยเป็นวาทกรรม ไม่มีใครย้ายเพราะค่าแรงขึ้นจาก300เป็น400ไม่มีหรอกรัฐบาลนะยังไม่มีมาตรการส่งเสริมด้านอื่นๆก็เลยถามว่ารัฐบาลทำให้ได้ถึง400ตามนโยบายที่รัฐบาลได้ประกาศไว้ใช่ไหม นายกบอกต้องดูตามความเหมาะสมจังหวัดใหญ่อาจจะได้ถึง400แต่จังหวัดเล็กอาจจะไม่ถึง ก็เลยถามว่าจะสื่อสารไปยังผู้ใช้แรงงานยังไงเพื่อไม่ให้ออกมาเคลื่อนไหวนายกบอกรัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้และประกาศชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยขอให้ผู้ใช้แรงงานดูการกระทำว่าผมเนี่ยมีความจริงใจขนาดไหนยังไงแล้ววันนี้ไม่ได้มาหาเสียงนะเพราะว่าการหาเสียงจบไปแล้วแต่เราพูดถึงความเป็นจริงว่าชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนต้องได้รับการดูแลควบคู่กันไปด้วยขออ้อนวอนไปถึงนายจ้างให้ความเป็นธรรมกับผู้ใช้แรงงานด้วย ถามว่าหากมีการนำเสนอเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมครม.เนี่ยจะพิจารณายังไงนายกบอกต้องดูว่ามีความจำเป็นไหม ขออภัยต้องดูว่ามีความจำเป็นว่าจะเสนอเข้ามาหรือไม่ถ้าเสนอเข้ามาเนี่ย นายกบอกไม่ยินยอมไม่เห็นด้วยแน่นอน ผมเชื่อว่านโยบายค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเราดูที่ความเหมาะสมเราเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลนี้ถามว่านายกรู้สึกเหมือนฉุนเฉียวนะคะที่พูดถึงเรื่องนี้นายกบอกไม่เกี่ยวกับฉุนเพราะการที่เป็นนายกเนี่ยต้องดูแลประชาชน60ล้านคนไม่ใช่ดูแลแค่มาเอาคะแนนเสียงกับผู้ใช้แรงงานอย่างเดียวแต่นายจ้างและผู้ประกอบการก็ไปรับฟังความเห็นตลอดและพร้อมจะช่วยเหลือสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างเป็นรูปธรรมอยู่แล้ว ฟันธง งานนี้นะคะทุกคน ขึ้นไปอีกอย่างแน่นอน อารมณ์คือมันเป็นความค้างค้างจากรัฐบาลลุงตู่แหละที่ เหมือนตอนจะแบบ ปรับลดค่าไฟ ตอนแรกก็คือแบบอุ้ยให้เฉพาะกลุ่มเปราะบางพอซึ่งแอนรู้ว่าสไตล์ของเพื่อไทยอ่ะเขา ไม่เหมือนลุงตู่ที่แบบดูแลเฉพาะกลุ่มอะไรแบบนั้นอ้าวเราก็ต้องให้แบบเท่าเทียมน้ำมันตอนแรกก็ให้เฉพาะ ดีเซลใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บอ้าวแล้วชาวเบนซินล่ะเบนซินก็ได้นี่สไตล์นายกเศรษฐาและสไตล์ของพรรคเพื่อไทยเขาจะเป็นแบบนี้ทีนี้เรื่องนี้ก็เช่นกันเรื่องขึ้นค่าแรงอุ้ย แบบอ๋อได้แค่นี้แหละ2บาทถึง16หรือ18บาทเนี่ยสูงสุดเต็มที่ก็คือเยอะที่สุดเนี่ยก็คือที่ภูเก็ตรู้สึกจะขึ้นไป370บาทแต่ฟังจากนายกแล้วไม่โอเคนะคะงานนี้มีขึ้นถึง400อย่างแน่นอน ฟันธงนะ แต่ไม่ได้ทุกจังหวัดนะคะเพราะนายกก็บอกแล้วก็คือจังหวัดใหญ่ๆเนี่ยน่าจะไปถึงได้ส่วนที่เหลือก็ลดหลั่นกันไปเอาเป็นว่ารอดูแล้วกันนะคะว่าที่เขาชงมานายกบอกแล้วเข้าครม.ไม่เห็นด้วยแน่นอนไม่ยอม แล้วจะเป็นยังไงต่อไปนะคะโปรดติดตามตอนต่อไป